สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ <laughs> วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแกงเขาเรียกว่า แกงเขียวหวานนะคะ เขียวหวานปลากรายนะคะ จุดไฟก่อนนะคะ ขยับกล้องสักนิดนะคะ เพื่อจะได้เห็นชัดค่ะ มาละค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ปลากรายนะคะ ดูกะทิของเราเดือดนะคะ เดี๋ยวใส่กะทิอีกสักนิดนะคะ แกงเขียวหวานนะคะ ปลากรายนะคะ กะทิค่ะ นี่ค่ะ หัวกะทิลงไปเคี่ยวก่อนนะคะ ให้แตกมันนะคะ วันนี้เราใช้กะทิสดนะคะ ประมาณสัก 400 กรัมค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่พริกนะคะ พริกค่ะ พริกแกงเขียวหวานนะคะ นี่ค่ะ พริกนี่ต้องตำเองนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะเคี่ยว พริกแกงนะคะ กับ พริกแกงกับอะไรคะ กับกะทิอะค่ะ ให้เข้ากันนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ หอมนะคะ หอมไปกับเราด้วยนะคะ <laughs> หอมค่ะ ขณะที่รอเขาแตกมันนะคะ เราก็จะแนะนำปลากรายไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ ปลากรายของเราเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ วันนี้เราจะปลากรายสักประมาณ 200 กรัมนะคะ โดยประมาณ นะคะ ปลากรายนะคะ เดี๋ยวนะคะ เติมกะทิอีกสักนิดนะคะ เคี่ยวให้แตกมันหน่อย หอมไหมคะ หอมไปกับเราด้วยกันค่ะ เดี๋ยวตาส่วนทั้งหมดนะคะ จะใส่ไว้ใต้คลิปค่ะ ไฟแรงหน่อยนะคะ เร่งไฟนิดนึง หอมค่ะ พริกตำเองนี่ก็ดีอย่างนะคะ หอมตำใหม่ๆนะคะ จะหอมดีค่ะ การจะทำกับข้าวให้อร่อยนะคะ วัสดุที่เลือกนะคะ จะต้อง ใหม่สดค่ะนะคะ ถึงจะอร่อย เดี๋ยวให้แตกมันอีกสักนิดนะคะ จะได้หอมหอม เอาละค่ะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้แล้วเราก็จะทำใส่ปลากรายลงไปนะคะ ทำเป็นก้อนๆค่ะทำโตๆหน่อยค่ะ เบาไฟสักนิดนะคะเพื่อไม่ให้กระเด็นค่ะ <laughs> เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะกระเด็นค่ะ จุ่มน้ำสักนิดนึง เพราะว่ามันติด การทำปลากรายนี่จะต้องน้ำไม่ให้ติดช้อนติดมือนะคะถ้าเราใช้มือนะคะ เพราะว่าเขาจะเหนียวมากค่ะ แล้วก็เกลี่ยให้เขาสุกค่ะ นะคะให้แซ่บๆค่ะ เอาประมาณนี้ก่อนนะคะประมาณนี้ก่อน ให้แซ่บๆหน่อย ปรุงรสสักนิดนะคะ เดี๋ยวเติมน้ำนิดนึงก่อน ให้ปลาก็สุกแซ่บๆก่อนค่ะ เต็มๆคำนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปนะคะ นะคะแตกมันดีค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่เอาน้ำร่องๆหน่อย เคี่ยวปลาแซ่บๆอันนี้เป็นหางกะทินะคะ หางกะทิของเราค่ะ แต่งน้ำหน่อย แตกมันดีค่ะหอมค่ะ ปลาสดใหม่นะคะ พริกตำใหม่ๆก็หอมอย่างนี้แหละค่ะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ เราให้เดือดนะคะ เราให้เดือดสักครู่ค่ะ เอาฝาปิดหน่อย ฝาปิดช่วยให้เดือดเร็วนะคะ นิดหนึ่งค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่มะเขือเปราะนะคะ มะเขือเปราะ2ลูกค่ะ มะเขือท่านชอบมะเขืออะไรก็ใส่ได้ตามใจปรารถนานะคะ จากนั้นก็จะเป็นมะเขือพวงค่ะ มะเขือพวงสัก2กำมือนะคะ พริกแดงค่ะแต่งหน้าไปนะคะ ค่ะใส่ลงไปเลย อันนี้ก็เป็นกระชายค่ะ กระชายซอยสัก1กำมือนะคะโดยประมาณนะคะ กระจายซอย เอาละค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดสักนิดนะคะ เอาฝาปิดไว้ก่อนค่ะ เพื่อให้เดือดเร็วขึ้นนะคะ สวยงามค่ะน้ำแกงเราสวยงามค่ะ สวยงามมากน้ำแกง นะคะ เบาไฟสักนิดนะคะมันแรงไปตอนนี้เราก็จะไปเก็บกะเพรากะเพราออกมาโรยหน้าค่ะให้หอมๆนะคะไปที่สวนของเรานะคะกะเพรากะเพราค่ะตามมาค่ะกล้องไม่มานะคะมาแต่เสียงค่ะ <laughs> กะเพรากะเพราค่ะต้นของเราค่ะ มาแล้วค่ะ จากต้นใหม่ๆค่ะ มาแล้วค่ะกะเพรากะเพราเห็นไหมคะสดใหม่นะคะ ผ่านน้ำสักนิดนะคะ แช่น้ำไว้นิดหนึ่ง เดือดหรือยังเดือดแล้วค่ะ คนสักนิดก่อนนะคะ เห็นไหมคะสวยงามค่ะ ของเราสวยงามค่ะ ให้เขาเดือดอีกสักนิดนะคะ กะเพรากะเพรานะคะกะเพรานะคะหรือกะเพราก็ได้ค่ะมีทั้งสองอย่าง3ต้นนะคะ ใส่ลงไปเพื่อจะให้หอมๆค่ะ กินได้ทั้งหมดละค่ะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นใบกะเพราหัวละพานะคะ หอมค่ะ หอมกลิ่นนะคะ กินกะเพรากะเพราเยอะๆก็ดีนะคะ มันจะทำให้สบายท้องค่ะ คนสักนิดนะคะเปิดไฟแรงได้นะคะ ลงไปแล้วก็สวยงามนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าจะกินกับขนมจีนก็ได้ค่ะ สุดแท้แต่ปรารถนาค่ะ <laughs> สุดแท้แต่ใจปรารถนานะคะ ดูปลากรายของเราซะก่อนนะคะดู เต็มคำค่ะ เอาละค่ะสำเร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเสิร์ฟทั้งกระทะเลยนะคะวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะเดี๋ยวให้มะเขือเขาสุกนิดๆค่ะ มะเขือยังไม่ค่อยเปื่อยค่ะ สวัสดีนะคะแล้วพบกันค่ะครั้งต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะแชร์ให้เราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ